บทที่ 292 จักรพรรดิสีดำ ความแข็งแกร่งพิเศษมาจากความตั้งใจที่พิเศษ นี่คือคำแนะนำเดียวที่ฟาวส์ได้ให้แก่ซื่อเฟิง หลังจากที่ซื่อเฟิงจับ AbyssalBlade ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในด้านรูปลักษณ์ เขาสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงความแข็งแกร่งที่น่าหวาดกลัว ซึ่งมีอยู่ภายในตัวดาบ มันเหมือนกับว่า ดาบมีชีวิต ซื่อเฟิงสามารถรู้สึกถึงการเต้นของหัวใจ เมื่อเขาจับด้ามจับของ AbyssalBlade รู้สึกเหมือนกับว่า Black Dragon King กำลังคำรามอยู่ภายใน AbyssalBlade และอาจจะทำลายผนึกออกมาได้ทุกเวลา คุณสมบัติที่ทรงพลังเช่นนี้ เมื่อซื่อเฟิงตรวจสอบคุณสมบัติของ AbyssalBlade เขาไม่สามารถช่วยได้แต่ต้องประหลาดใจอย่างลับๆ AbyssalBlade คืออาวุธที่ดีที่สุด ต่ำกว่าอันดับ Epic ที่ซื่อเฟิงเคยเห็นอย่างแน่นอน แม้แต่ Blessing Meteor ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยอัจฉริยะแห่งการตีเหล็กเซเลีย ก็ไม่สามารถเทียบได้ ปัจจุบันจากคุณสมบัติของ AbyssalBlade การจัดให้ดาบเป็นไฟ item Pseudo Extraordinary ก็ไม่เกินความจริงเลย หากเขาสามารถอัปเกรดต่อไปได้ มันจะไปถึงมาตรฐานอันดับ Epic ในไม่ช้า AbyssalBlade ดาบมือเดียว Magic Weapon พลังโจมตีบวก 302 คุณสมบัติทั้งหมดบวก 30 ความเร็วโจมตีบวก 10 เพิกเฉยต่อเลเวลบวก 10 การโจมตีมีโอกาส 40%ที่จะสร้างความเสียหาย 200%โอกาส 15%ที่จะสร้างความเสียหาย 300%โอกาส 20%ที่จะทำให้เกิด Doom Curse ลดคุณสมบัติทั้งหมดลง 40%เป็นเวลา 30 วินาที หากผู้ใช้เป็นของคลาสที่เกี่ยวข้องกับนักดาบ เลเวลสกิลทั้งหมดบวก 3 เพิ่มฟรี Ability Point ที่ได้รับสำหรับการเพิ่มขึ้นของเลเวลทุกครั้งขึ้น 2 คะแนน เลเวลอุปกรณ์ 20 สามารถอัปเกรดได้ กลืนอาวุธ Secret Silver Level 25 10 อัน และอาวุธไฟโกเลเวล 25 1 อัน เพื่ออัปเกรดเป็นเลเวล 25 สามารถวิวัฒนาการได้ไม่รู้จัก สกิลเพิ่มเติม 1 Phantom Kill สร้างคู่ในทันที คุณสามารถควบคุมคู่นี้ได้ คู่จะมี 70%ของคุณสมบัติร่างกายเดิมและสกิลทั้งหมด ในขณะเดียวกัน คู่และร่างกายเดิมสามารถแลกเปลี่ยนได้ ระยะเวลา 40 วินาที cooldown 5 นาที สกิลเพิ่มเติม 2 Abyssal Bind ผูกข้าศึกและป้องกันการเคลื่อนไหว ลดการป้องกันลง 100%ระยะเวลา 4 วินาที cooldown 1 นาที สกิลเพิ่มเติม 3 Nine Dragon Slash สร้าง Phantom ของ AbyssalBlade 12 อันในทันทีให้ผู้ใช้ ดาบ Phantom แต่ละเล่มสามารถสร้างความเสียหายได้ถึง 40%ระยะเวลา 30 วินาที cooldown 5 นาที สกิลเพิ่มเติม 4 Dark Violent Dance 50%ของความเสียหายทั้งหมดที่สร้างต่อเป้าหมาย แพร่กระจายในพื้นที่รูปกรวยต่อเป้าหมายในระยะ 12 หลา ระยะเวลา 30 วินาที cooldown 1 นาที สกิลเพิ่มเติมลึกลับ Black Emperor เมื่อเปิดใช้งานการโจมตี critical ทุกครั้งจะสะสม Death Aura 1 ชั้น Death Aura แต่ละชั้นสามารถใช้เพิ่มคุณสมบัติทั้งหมดของผู้ใช้ขึ้น 2%และความเร็วโจมตีและความเร็วการเคลื่อนไหวขึ้น 1%เป็นเวลา 10 วินาที หรือใช้เพื่อลด cooldown ของสกิลลง 3 วินาที สูงสุด 30 ชั้นของ Death Aura ระยะเวลา 10 นาที cooldown 18 ชั่วโมง AbyssalBlade ถูกสร้างขึ้นโดยนายช่างฝีมือโอลิเซส ใช้เขี้ยวของ Black Dragon King เป็นวัตถุดิบ มันเป็นหนึ่งใน 36 ดาบที่มีชื่อเสียง และมันอยู่ในอันดับที่ 31 อย่างไรก็ตามดาบนี้ถูกสาปโดย Black Dragon King นอกจากจะให้ความแข็งแกร่งมหาศาลแก่ผู้ใช้แล้ว จะมี Backlash ทุกช่วงเวลา อย่างไรก็ตามหลังจากถูกปรับปรุงโดยแจ็ค โดยใช้ Star Crystal ความแข็งแกร่งของ Backlash ได้รับการลดลงอย่างมาก หากผู้ใช้ไม่สามารถสกัด Backlash ได้ ผู้ใช้จะได้รับคำสาปของ Black Dragon King ลดคุณสมบัติทั้งหมดอย่างถาวรลง 50%ไม่สามารถ drop ได้ ไม่สามารถเทรดได้ อย่างที่คาดหวังจาก Magic Weapon มันไม่ทำให้ผิดหวังจริง ๆ แม้แต่อาวุธ epic ก็ยาดมีสกิลเพิ่มเติมติดมา ตอนนี้ก่อนจะถึงมาตรฐานของอาวุธ epic มันก็มีสกิลเพิ่มเติมลึกลับแล้ว ซื่อเฟิงหายใจโล่งอก หลังจากอ่านคำแนะนำของ Black Emperor อย่างระมัดระวัง ด้วยสกิลนี้เขาควรไม่มีปัญหาใด ๆ ในการเผชิญการทดสอบที่ 6 สกิลเพิ่มเติมลึกลับหาดูได้ยากในช่วงแรกของอาณาจักรแห่งเทพ พวกมันเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในช่วงกลางของเกม สกิลเพิ่มเติมลึกลับและสกิลแตกต่างกัน ในอาณาจักรแห่งเทพ สกิลที่มีให้แต่ละคลาสถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับมวลของผู้เล่น จึงไม่มีเอกลักษณ์ส่วนบุคคลใด ๆ พูดอีกแง่หนึ่ง แทนที่สกิลจะถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองผู้เล่นแต่ละคน ผู้เล่นต้องปรับตัวเข้ากับสกิลที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าสกิลเหล่านั้นจะเหมาะสมหรือไม่ก็ตาม ในขณะเดียวกัน สกิลเพิ่มเติมลึกลับสามารถใช้โดยผู้เล่น เพื่อสร้างวิธีการโจมตีที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ช่วยให้มีอิสระในสไตล์การต่อสู้มากขึ้น และยังสามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ของผู้เล่นได้อีกด้วย สกิลเพิ่มเติมลึกลับที่พื้นฐานที่สุดในอาณาจักรแห่งเทพ จะเสริมสกิลของผู้เล่น เช่น เพิ่มความเสียหายของสกิลหรือเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์ของสกิลดังกล่าว เพื่อให้สไตล์การต่อสู้ยืดหยุ่นมากขึ้นสำหรับสกิลเพิ่มเติมลึกลับขั้นสูงกว่า ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงสกิลของผู้เล่น แต่ยังสามารถเพิ่มคุณสมบัติของผู้เล่นได้ด้วย ในขณะเดียวกัน สกิลเพิ่มเติมลึกลับ Black Emperor อยู่ในหมวดหมู่นี้อย่างชัดเจน หากคนอื่นเห็นคุณสมบัติบน AbyssalBlade ขาไกลของพวกเขาจะหล่นลงกับพื้นด้วยความตกใจอย่างแน่นอน บางคนอาจแม้แต่มีความคิดที่จะครอบครองมันเป็นของตนเอง องค์กรอย่าง Underworld ซึ่งเก็บรวบรวมไอเทมส่งพลังเช่นนี้มาโดยตลอด จะไม่ลังเลที่จะใช้วิธีการที่ไม่สุจริตเพื่อยึดครอง AbyssalBlade อย่างแน่นอน ในสังคมปัจจุบัน เกมเสมือนจริงได้กลายเป็นหนึ่งในรูปแบบหลักของความบันเทิงของโลกแล้ว การปรากฏตัวของอาณาจักรแห่งเทพทำให้ตำแหน่งของเกมเสมือนจริงในชีวิตของคนแข็งแกร่งขึ้น ปัจจุบัน คนทั่วไปจะใช้เวลาเกือบครึ่งหนึ่งของวันอยู่ภายในอาณาจักรแห่งเทพ เป็นเหตุผลนี้เองที่ผู้เล่นทั้งหลายต้องการที่จะใช้ชีวิตที่ดีขึ้น และมีเกียรติยศมากขึ้นในอาณาจักรแห่งเทพ ท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตในอาณาจักรแห่งเทพก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเขาเอง อย่างไรก็ตาม แตกต่างจากชีวิตของเขาในโลก ความจริง ชีวิตของพวกเขาในโลกเสมือนจริงบริสุทธิ์และเรียบง่ายกว่ามาก โดยทั่วไป พวกเขาต้องการเพียงอาวุธ อุปกรณ์ที่ดี และอิทธิพลในเกม ในยุคปัจจุบัน การแสวงหาไอเทมเสมือนจริงของผู้เล่น ไม่น้อยกว่าการแสวงหาสินค้าหรูหราของผู้หญิง ท้ายที่สุดแล้ว ในสายตาของผู้เล่นทั่วไป อาวุธและอุปกรณ์คือตัวแทนของความแข็งแกร่ง อาวุธและอุปกรณ์ที่ดูงดงาม ซึ่งช่วยให้ใครสักคนสามารถสร้างความเสียหายที่น่าทึ่งได้ ล้วนเป็นที่อิจฉาของผู้เล่นทั่วไป อาวุธและอุปกรณ์ระดับสูง เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งในอาณาจักรแห่งเทพ และผู้เล่นนับไม่ถ้วนแสวงหาพวกมัน นี่เป็นเหตุผลที่ผู้เล่นหลายคน เต็มใจที่จะใช้เงินหลายร้อย หลายพัน แม้แต่หลายหมื่นเครดิต เพื่อซื้อไอเทมส่งพลังเหล่านี้ เยาวชนที่มั่งคั่งบางคนที่เกิดมาพร้อมกับช้อนทอง แม้แต่จะใช้เงินหลายล้าน โดยไม่กระพริบตา เพื่อให้ได้ไอเทมส่งพลัง คนเหล่านี้เต็มใจที่จะไปไกลขนาดนี้ เพราะด้วยอาวุธและอุปกรณ์ที่ทรงพลัง พวกเขาสามารถสัมผัสความสุขของการเป็นผู้เหนือกว่าคนอื่น ในกรณีของ Magic Weapon อย่าง AbyssalBlade มันจะสามารถขายได้ในราคาดาราศาสตร์ หลายสิบล้านได้ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ซื่อเฟิงจำได้ว่า1 ปีหลังจากการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของอาณาจักรแห่งเทพในอดีต ไอเทมตำนานได้ปรากฏในประมูลระดับโลก ซึ่งจัดขึ้นในโลกแห่งความจริง ในเวลานั้น ไอเทมตำนานถูกขายออกในราคา 60 ล้านเครดิต ราคานี้ทำให้ทั้งโลกตกใจไปหมด ไม่นานหลังจากการประมูล อย่างไรก็ตาม คนที่ขายไอเทมตำนานนั้นรู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจนั้นทันที มีไอเทมตำนานจำกัดเท่านั้นในอาณาจักรแห่งเทพทั้งหมด และทุกชิ้นถือเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ของกิลด์เพียงแค่ครอบครองหนึ่งชิ้น ผู้เล่นสามารถผ่านการเลื่อนตำแหน่งเป็นคลาสระดับ 4 หรือแม้แต่ระดับ 5 ได้อย่างง่ายดาย ในขณะเดียวกัน คุณค่าของผู้ทรงพลังระดับ 5 สามารถไปถึงหลายหมื่นล้านเครดิต เหตุผลก็คือ เมื่อกิลให้กำเนิดผู้ทรงพลังระดับ 5 กิลจะมีความสามารถในการพิชิตเมืองเพิ่มเติม 2 หรือ 3 เมือง ที่สามารถรองรับประชากรหลายล้านคนในแต่ละเมือง แน่นอน AbyssalBlade ยังไม่สามารถแข่งขันกับอาวุธตำนานในปัจจุบันได้ แม้แต่ในระดับของอาวุธ epic ก็ยังไม่ถึง อย่างไรก็ตาม มันคือสิ่งที่ซื่อเฟิงต้องการมากที่สุดในขณะนี้สำหรับซื่อเฟิง คุณสมบัติเพิ่มเติมหลายร้อยคะแนน ไม่มีประโยชน์เท่ากับสกิลที่ส่งพลัง และสกิลเพิ่มเติมลึกลับ Black Emperor ก็ตรงตามที่ต้องการ ซื่อเฟิงได้เรียนรู้สกิลที่ทรงพลังมากมาย อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดมีจุดอ่อนร้ายแรงเดียวกัน ทั้งหมดมีพลังระเบิด แต่ไม่มีพลังที่ยั่งยืน บางทีจุดอ่อนนี้อาจไม่ใช่ปัญหาเมื่อสกิลเหล่านี้ถูกใช้ในดันเจียน หรือกับผู้เล่นที่มีอุปกรณ์ไม่ดี ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อต่อสู้กับผู้เล่นที่มีอุปกรณ์ไม่ดี ซื่อเฟิงไม่ต้องใช้สกิลในคลังแสงของเขาทั้งหมดเพื่อจัดการพวกเขา เขาสามารถครอบงำพวกเขาด้วยคุณสมบัติที่เหนือกว่าได้ และแม้แต่เทคนิคก็ไม่จำเป็น ในขณะเดียวกัน เมื่ออยู่ในดันเจียน เขาจะมี MT เพื่อ tank monster ที่แนวหน้า นักรักษาเพื่อรักษาเขาจากข้างหลัง และผู้เล่นอื่น ๆ อีกมากมายเพื่อสนับสนุนเขา เขาต้องการเพียงอยู่รอด และรอ cooldown ของสกิลให้จบก่อน ที่จะเริ่มการโจมตีครั้งต่อไป แต่เมื่อต่อสู้กับมอนสเตอร์ หรือผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งเท่ากับเขา การระเบิดความเสียหายในช่วงสั้นๆ จะไม่พาเขาไปสู่ชัยชนะ หากไม่มีความยั่งยืน เขาจะถูกย่ำยีโดยคู่ต่อสู้หลังจากการระเบิดสั้นๆ ยกตัวอย่าง Absolute Heaven เมื่อเขาซุ่มโจมตีซื่อเฟิง หลังจากชุดการโจมตีของเขาถูกปฏิเสธโดยซื่อเฟิง สิ่งอื่นที่ Absolute Heaven ทำได้คือหลบหนี เว้นแต่ Absolute Heaven จะมีวิธีที่จะใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ มิฉะนั้นมีแต่ความตายรอเขาอยู่ หลังจากการอัปเกรดของ AbyssalBlade ซื่อเฟิงจมดิ่งลงไปในการครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งนานกว่า 2 ชั่วโมง คิดถึงวิธีรวมสกิลเพิ่มเติมลึกลับ Black Emperor เข้าไปในสไตล์การต่อสู้ของเขา ตอนนี้เขารู้สึกมั่นใจมากขึ้นเกี่ยวกับการผ่านการทดสอบที่ 6 มาดูกันว่ามอนสเตอร์แบบไหนรอฉันอยู่ในการทดสอบที่ 6 ซื่อเฟิงแสดงรอยยิ้มเบาๆ ยื่นนิ้วของเขา เขากดใช่บนอินเทอร์เฟซระบบและเริ่มการทดสอบครั้งต่อไป หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะเผชิญกับการทดสอบครั้งสุดท้ายด้วยพลังใหม่ของ Black Emperor ติดตามความตื่นเต้นต่อในบทที่ 293 การทดสอบทายทุ่ม ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป